รวม 13 แฟรนไชส์เครปของทานเล่นน่าลงทุน ในบรรดาขนมทานเล่นเครปถือได้ว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจ จุดเด่นของเครปคือทำสดใหม่เลือกใส่ไส้ได้ 2-3 ชนิด แถมราคาไม่แพง และเดี๋ยวนี้มีทั้งเครปกรอบเครปเย็นให้เลือกรับประทานได้ตามต้องการ ถ้ามีทำเลดีๆแถวย่านชุมชน โรงเรียนการเปิดร้านขายเครปถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจ และสร้างกำไรได้เป็นอย่างดีทั้งนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com เชื่อว่าหลายคนอยากเปิดร้าน แต่ไม่มีประสบการณ์ ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ถ้าได้ลองผิดลองถูกกันเองก็คงจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ เลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ที่เราจะได้ทั้งอุปกรณ์ วิธีการทำเครป สอนวิธีการเปิดร้าน ให้เราเริ่มต้นธุรกิจได้ง่าย มีกำไรได้เร็วขึ้น ลองมาดูกันว่ามีแฟรนไชส์เครปน่าสนใจที่ไหนบ้าง 1. เครปอะเดย์ เครปอะเดย์เป็นเครปเย็นนมสดฮอกไกโด ต้นตำรับสไตล์ญี่ปุ่นแท้ จุดเด่นคือแป้งเครปและครีมนมสดหอมมันอร่อย เสิร์ฟพร้อมท็อปปิ้งที่เลือกได้หลากหลาย เป็นขนมทานเล่นสุดฟินที่ลูกค้าได้กินเป็นต้องติดใจ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 69,000 บาท หรือจะเลือกแพ็กเกจการลงทุนได้ตามต้องการ สิ่งที่ได้รับคือ อุปกรณ์ตามแต่ละแพ็กเกจที่เลือก และวัตถุดิบพร้อมขาย พร้อมการฝึกอบรมสอนวิธีการทำต่างๆรวมถึงการให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุนเป็นอย่างดี มีกำไรจากการเปิดร้านได้ง่ายขึ้น 2. เครปกรอบวังหลัง จุดเด่นคือแป้งเครปสูตรพิเศษกรอบจริงกรอบนาน มีแป้งให้เลือกถึง 4 รสชาติ คือ original charcoal ชาเขียวและช็อกโกแลต รวมถึงมีไส้เครปให้เลือกอีกมากมาย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 69,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือเตาเครปและอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สามารถทำแบรนด์ตัวเองหรือใช้แบรนด์เครปกรอบวังหลังก็ได้ ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์พร้อมสร้างอาชีพที่ราคาไม่แพง คืนทุนได้เร็ว เหมาะกับการลงทุนในยุคนี้ 3. เครปสมหวัง ร้านเครปสมหวังมีแป้งเครปให้เลือกหลากหลายแบบ เช่น original charcoal มันม่วงญี่ปุ่น ช็อกโกแลต เป็นต้น เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ลงทุนง่าย คืนทุนไว ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 65,500 บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามที่ต้องการ โดยสิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า 45 รายการ วัตถุดิบพร้อมขาย สอนเทคนิคการทำเครปต่างๆ สอนเทคนิคการเปิดร้านให้ผู้ลงทุนมีรายได้จากการลงทุนได้เป็นอย่างดี 4. A&B Pancake ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ชื่อดังที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี มีระบบบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ คอยสนับสนุนให้ผู้ลงทุนเริ่มต้นธุรกิจได้ง่าย การลงทุนมี 2 รูปแบบคือ kiosk และแบบ shop งบลงทุน 69,000 ถึง 1,200,000 บาท ปัจจุบันเป็นแฟรนไชส์ที่มีสาขาทั่วประเทศ และมีการพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมด้านการตลาดให้กับผู้ลงทุนเป็นอย่างดี นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์เครปยอดฮิตที่น่าเลือกลงทุนเป็นอย่างมาก 5. สถานีเครปบุฟเฟ่ต์ไส้เยอะ จุดเด่นของสถานีเครปไส้เยอะก็ตามชื่อเลยคือไส้เยอะและแป้งเครปคุณภาพดีเลือกลงทุนได้ในราคาที่ไม่แพง งบการลงทุนเริ่มต้น 16,500 บาท หรือจะเลือกในแพ็กเกจอื่นๆ ได้ตามที่ต้องการ สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า 80 รายการ วัตถุดิบเบื้องต้นสำหรับเปิดร้าน เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่เก็บค่ารายเดือน รายปี ไม่มีส่วนแบ่งจากยอดขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ให้ผู้ลงทุนสามารถสร้างรายได้มากขึ้น ซึ่งหากมีทำเลที่ดี มีวิธีการขายที่ดี ก็สามารถสร้างรายได้ที่ดีกว่างานประจำได้ 6. เครปไส้แตกสถานีตัวแม่ ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์เครปที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอย่างดี จุดเด่นคือแป้งบางกรอบ มีให้เลือกกว่า 10 แบบ ราคาสินค้าเริ่มต้นเพียง 39 บาท ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศจำนวนมาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น 29,990 บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจการลงทุนได้ตามต้องการ สิ่งที่ได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า 49 รายการ และวัตถุดิบในการขาย พร้อมสอนเทคนิคการทำเครปแบบต่างๆ เป็นแฟรนไชส์สร้างอาชีพที่พร้อมสร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุนเป็นอย่างดี 7. Markin Crepe มีจุดเด่นคือเครปเนยสด หอมอร่อย พร้อมไส้ที่หลากหลาย เลือกได้ตามต้องการ มีสาขาจำนวนมาก เลือกสั่งทานที่ร้าน หรือต้องการสั่งแบบเดลิเวอรี่ก็ได้ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น 39,900 บาท หรือจะเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามที่ต้องการ สิ่งที่ได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า 27 รายการ พร้อมการสอนเปิดร้านเทคนิคการขาย สูตรการทำเครปต่างๆ เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์เครปใครที่สนใจสามารถเลือกลงทุนได้ทันที 8. Zumo Crep มีแป้งเครปบางกรอบและแป้งเครปหนานุ่ม รวมถึงมีไส้ให้เลือกได้มากมาย เป็นแฟรนไชส์ที่หลายคนรู้จักดี ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น 68,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย สูตรเครปต่างๆ และวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน กำไรต่อชิ้นประมาณ 70% ถือได้ว่ากำไรสูงมากๆ เหมาะกับคนที่อยากลงทุน อยากสร้างอาชีพให้ตัวเองในยุคนี้ 9. ชีวาเครป จุดเด่นของชีวาเครปคือแป้งเครปหอมละมุนไส้แน่นๆ วัตถุดิบเกรดพรีเมียม ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ให้บริการทั้งหน้าร้านและสั่งผ่านเดลิเวอรี่ ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น 9,999 บาท สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์การขายกว่า 30 รายการ การสอนวิธีทำเครปต่างๆ สอนเทคนิคการเปิดร้าน เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่มีส่วนแบ่งการตลาด ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ทำให้ผู้ลงทุนมีรายได้ที่มากขึ้นไปอีก 10. เครปสีครีม เป็นแฟรนไชส์เครปไส้แน่นสำหรับคนที่ชอบทานเครปแบบฟินๆ แบรนด์นี้ตอบโจทย์ได้แน่ รวมถึงการลงทุนที่ไม่สูง โอกาสคืนทุนไว ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น 9,900 บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้น แต่มีงบลงทุนจำกัด แถมเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างอาชีพให้กับคนไทยได้อย่างแท้จริง 11. โอริโน เครปแอนด์ทรี เป็นร้านเครปในรูปแบบใหม่ผสมผสานเครปและเครื่องดื่มได้อย่างลงตัว สูตรเครปนำเข้าจากญี่ปุ่นและไต้หวัน มีเมนูเครปที่หลากหลายตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างดี ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 700,000 บาท หรือเลือกลงทุนได้ตามแพ็กเกจที่ต้องการ สิ่งที่ได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย การส่งเสริมด้านการตลาด การพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง 12. เครปมิลอร่อยจัง ถือได้ว่าเป็นร้านเครปที่มีเมนูหลากหลาย แป้งเครปอร่อยถูกใจลูกค้า สามารถเลือกไส้ได้ตามต้องการ ราคาไม่แพง เป็นแฟรนไชส์ลงทุนน้อยคืนทุนไว ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น 15,900 บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ พร้อมสอนเทคนิคในการทำเครปแบบต่างๆ สอนเทคนิคการเปิดร้าน ได้อุปกรณ์พร้อมวัตถุดิบจำนวนมาก ให้สามารถเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ 13. เครปญี่ปุ่นสูตรนมสด ร้านเครปญี่ปุ่นสูตรนมสดมีจุดเด่นที่น่าสนใจ สินค้ามีเอกลักษณ์ถูกใจลูกค้า เป็นแฟรนไชส์ยอดฮิตที่ขายง่าย ขายดี ขอแค่มีทำเลที่ดีสร้างกำไรได้ตามต้องการ ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น 15,990 บาท หรือจะเลือกลงทุนได้ตามแพ็กเกจที่ต้องการ สิ่งที่ได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สอนเทคนิคการทำเครปแบบต่างๆ สอนเทคนิคการเปิดร้าน และการให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุนเป็นอย่างดี เหมาะกับการลงทุนในยุคนี้เป็นอย่างมาก การเปิดร้านเครปสิ่งสำคัญคือทักษะในการทำที่ต้องมีความชำนาญ ดังนั้นก่อนเปิดร้านจึงควรที่จะฝึกฝีมือในการทำให้คล่องแคล่ว เพื่อให้ลูกค้าเชื่อมั่น รวมถึงควรมีกลยุทธ์ในการขายที่ดี มีโปรโมชั่นในบางโอกาส จะช่วยกระตุ้นยอดขายและสร้างรายได้ที่ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบ และสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ